คนวันอาทิตย์มีไหมเอ่ยอ่ะรายงานตัวหน่อยคนวันอาทิตย์ ใบแรก The Moon กังวลคิดเยอะคิดมาก หนึ่งไม้บางคนเพิ่งได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้วก็มีความกลัวมีความหลอนเหรอ หกเหรียญอ่ะบางคนเป็นคนเก่าๆกลับมาขอโอกาสให้ดีไหมนะ อัศวินไม้โอเคมีความแบบว่ามี passion รวดเร็วมาก Strength ค่ะดูหน้าน้องแมวดิน่ารักอะ เดิมๆวนๆจริงๆด้วย ต้องบอกงี้ใจเย็นๆคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าเราโสดอยู่มันอาจจะมีคนที่เข้ามาขอสานสัมพันธ์กับเราเรามีความไม่มั่นใจมีความกลัวยังมีความไม่สบายใจต้องบอกว่าเราอย่าเพิ่งไปรีบร้อนหาความชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นคนใหม่นะเพราะอะไรมันเพิ่งเริ่มเพราะอะไรที่มันเพิ่งเริ่มอ่ะเราแบบเอ้ยฉันเป็นคนชอบความชัดเจนฉันต้องการความชัดเจนมันไม่มีทางเกิดขึ้นค่ะในช่วงหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ให้เรา enjoy ให้เราสนุกให้เราคิดว่าเออก็เป็นโอกาสดีๆที่จะทำให้เราได้เรียนรู้คนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเขาจะรุกอย่างรวดเร็วเพราะมีอัศวินไม้และมีหนึ่งไม้คือเขาจะมาเต็มค่ะแต่การมาเต็มของเขาไม่ได้แปลว่าเขารักเรานะมันคือความอยากจะลองเรียนรู้อยากจะรู้จักอยากจะแบบเข้าใกล้เราอะไรแบบนี้เนาะแตะเบรกเข้าไว้แล้วบอกตัวเองว่าค่อยๆดูไปมันยังไม่ชัดเจนหรือมันยังไม่สามารถรีบร้อนอะไรได้ในจังหวะเวลานี้ดูดีๆว่าเขามาเขาหวังอะไรในตัวเรามันแบบบ้าบอมารู้จักเดือนเดียวแบบรักเธอสุดหัวใจมันเป็นไปได้เหรอว่าคนเรามันจะรักกันภายในหนึ่งเดือนเป็นไปไม่ได้บางทีมันก็มาเพราะความลุ่มหลงหรือมาแบบจะมายืมตังค์หรือเปล่าหรือว่าเป็นสแกมเมอร์หรือใดๆดูดีๆห้ามรีบอันนี้ถ้าเป็นคนใหม่นะเพิ่งจะเข้ามาในเดือนนี้หรือว่ามาก่อนหน้านี้แล้วเป็นคนคุยมันยังไม่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่เห็นว่าเป็นความรักด้วยมันเป็นความแบบ อยากลองรู้จักอยากแบบลองจีบแล้วมันจะมาเร็วเพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเร็วเกินไปค่อยๆค่อยๆแบบนี้นะอันนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะอันนี้คนใหม่ถ้ามันเป็นคนเก่ากลับมาอย่างที่บอกมันก็มีโอกาสเพราะมันมีความวนเวียนค่ะ Strength มาเนี่ยมันเป็น infinity อยู่บนหัวเลยมันมีการวนเวียนคนเก่าๆปัญหาเดิมๆถามว่าแก้ไหมยัง <laughs> คนเดิมปัญหาเดิมยังอยู่ถ้ามันเป็นเรื่องความเจ้าชู้ความอยู่ๆหายไปไปคุยกับคนอื่นแล้วก็สักพักหนึ่งก็แบบเอ้ยคิดถึงเรากลับมากลับมาเลี้ยงไข่กลับมาเตาะกลับมาดึงเรากลับเข้าไปในความสัมพันธ์ได้ทั้งสิ้นหรือบางคนอาจจะไม่ได้แบบเป็นแค่คนคุยเป็นแฟนเก่านู่นนี่นั่นอยู่ๆก็วนเวียนกลับมาทักทายพูดคุย เป็นไปได้ทั้งหมดแต่ก็ต้องบอกว่าความที่กลับมาพูดคุยอ่ะเราคุยกับเขาได้นะแต่อย่าเพิ่งไปจริงจังอย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยเขากลับมาจะมาขอคืนดีเขารักเราจริงๆนู่นนี่ no มันยังไม่ได้เป็นสิ่งนั้นมันแค่อยากคุยคิดถึงลองหยอดดูซิว่ายังแบบยังมีความรู้สึกกันอยู่ไหมอะไรแบบเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปหกเหรียญมันไพ่ของการขอโอกาสเป็นไพ่ของการ ยังไม่ได้มีความเท่าเทียมขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งรีบให้ใจเขา เพราะเปิ้ลมองว่าเขาจะรู้สึกว่าอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ แต่มันเป็นความรักไหม ยังไม่เป็นความรัก ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตาม ให้โอกาสได้ไหม ให้โอกาสได้ แต่ค่อยๆดูตัวคุณเองจะมีความวิตกกังวลเยอะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในความวิตกกังวลเนี้ยเปิ้ลมองว่า มันอาจจะเป็นคนเก่ากลับมา เราก็เลยกังวลว่าเราควรให้โอกาสดีไหมเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ คุณรู้อยู่แล้วว่าใจคุณอยากให้โอกาสเขา คุณให้โอกาสได้ แต่ห้ามรีบกลับไปรักเขา เพราะมันจะผิดพลาดและเจ็บปวดเหมือนเดิม ส่วนคนใหม่มันก็เป็นไปได้ว่าเราอ่ะเคยผิดหวังมาใช่ไหมพอมันมีคนใหม่เข้ามา เราก็กลัวว่าจะจบอีหลอบเดิม แล้วก็เลยมีความคลุมเครือ ความกลัว ความไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้จะดีไหม หรือบางทีเราไม่ชอบความไม่ชัดเจนค่ะ เราก็พยายามจะไปกดดันเพื่อขอความชัดเจน ซึ่งแต่ตอนต้นไลฟ์เลยนะ ที่เพื่อนพูดบอกว่าการมีสถานะไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเขาจะไม่เจ้าชู้ ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเขาจะไม่ไปคุยกับคนอื่น โอเคไหมเพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับสถานะ เกี่ยวกับความมั่นใจว่าเขาทำให้เรามั่นใจเชื่อใจเขาได้มากน้อยแค่ไหน ไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นคนคุยหรือเป็นแฟน บางคนเป็นคนคุยนะ แต่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเราสบายใจเราไม่ได้รู้สึกเลยว่าเขาจะไปคุยกับคนอื่น ในขณะที่บางคนเป็นแฟนกันแล้วนะ ยังแบบโอ๊ยทำไมฉันยังเครียดอยู่เลยฉันยังรู้สึกว่ามันแอบไปคุยกับใครแน่เลยนู่นนี่นั่นคือยังหลอนอยู่เลยอะคือไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนอะ มันไม่ได้ตอบโจทย์สิ่งนี้ค่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณปลอดภัย พฤติกรรม การแสดงออกคำพูด การกระทำต่างหากที่เป็นตัวบอกว่าปลอดภัยหรือเปล่านะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ละกันสำหรับข้อคิดนะคะ อันนี้คือคนคุยคนใหม่คนแบบโสดอยู่เนาะถ้าเกิดคนมีแฟนเปิ้ลมองว่ามันอาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงานบางคนเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ทำงานใหม่ก็เลยไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักแต่ไปกังวลในเรื่องของการงานปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานการเงินอะไรต่างๆเป็นไปได้ ถ้าความรักไม่มีปัญหาไม่เป็นไรค่ะ แต่เปิ้ลมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสและจืดชืด แล้วไปโฟกัสสนใจในเรื่องการงานการเงินก็ balance ให้ดี ถ้าเป็นตัวเราเราอาจจะต้องสมดุลให้ดีว่าเราเป็นคนมีแฟนแล้วนะ เราสนใจในเรื่องการงานการเงินจนละเลยความมีคู่หรือเปล่า หรือเราไม่ได้สนใจแฟนหรือเปล่าแต่อีกนัยหนึ่งคือแฟนเรางานเยอะงานยุ่งไปวุ่นวายกับการงาน จนเราอะน้อยใจว่าเขาไม่สนใจเรามีอะไรยังไงหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรถ้าความรักยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าอ่ะเพิ่งย้ายงานใหม่เพิ่งเปลี่ยนงานการงานมีปัญหาเพิ่งมีโปรเจกต์ใหม่เพิ่งเริ่มต้นกิจการใหม่ใดๆก็ตาม มันจะเป็นเรื่องของการไปหมกมุ่นในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่านะความรักมันก็เลยดูจืดๆเท่านั้นเอง ถ้าเราอยากจะให้ความรักมันกลับมาสดใสเราก็ต้องเติมสีสันค่ะชวนกันไปเที่ยวไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง มันจะทำให้ความรักกลับมาสดชื่นเหมือนเดิม อันนี้สำหรับคนมีคู่แล้วกันเนาะส่วนใครมีปัญหาก็ต้องบอกว่าปัญหาเดิมๆจ้ะ วนไปวนมาถามว่าหาทางแก้ได้ไหมก็ อาจต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมนะมันเป็นความยอมมากกว่าความเข้าใจหรือการปรับจูนก็หาการมันเป็นการเออไม่อยากทะเลาะงั้นก็ยอมละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ายังไปต่อได้ไหมก็ยังไปต่อในความสัมพันธ์นะคะอันนี้คือดวงของคนมีคู่วันอาทิตย์ หลายรอบแล้วค่ะเจ็บหลายครั้งกลับมาก็เหมือนเดิม move on ได้ห้าเดือนแล้วโฟกัสการงานการเงินได้เลยอะถ้าเราบอกเราเจ็บหลายรอบแล้วเราเจ็บแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะแบบ ไม่ไปเจ็บซ้ำอีกเนาะเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยผ่านไปเลยค่ะถ้าเขาจะกลับมาอีก เป็นสิทธิ์ของเราในการที่จะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสถ้าเรารู้สึกว่าเราพอละเราพอได้เลยค่ะไปทำงานหาเงินได้เลยนะไปหากิจกรรมอะไรที่เราอยากทำทำให้เราตื่นเต้นมีความสุขอะไรเงี้ยมันอาจจะ happy กว่าการมีความรักในช่วงจังหวะเวลานี้ก็ได้อะถ้าเราไม่พร้อมไม่ได้จำเป็นจะต้องมีความรักเลยเนาะเยียวยาตัวเองก่อนเพราะไพ่ The Moon เนี่ยมันเป็นไพ่ความวิตกกังวลยังแบบยังกลัวยังหลอนกับความรักอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราผ่านความผิดหวังมาอยากโสดโสดไปได้เลยค่ะตลอดเดือนนี้ไปก่อนเนอะไปหากิจกรรมอะไรทำสนุกสนุกไปทำงานไปแก้ปัญหาไปอะไรก็ได้คุณจะมีความสุขกว่าการที่กระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ทั้งที่เรายังไม่พร้อมนะคะ สายฝอโอเคค่ะสายฝอได้นะ ไม่กล้าเปิดใจกลัวเหมือนเดิม ใช่มันเป็นไพ่ The Moon ไงก็ต้องบอกว่าบางทีมันเป็นความกังวลมากจนเกินไปสิ่งที่เราต้องทำก่อนที่เราจะมีคู่คือเราต้องบอกตัวเองค่ะว่าเราจะสามารถมีคู่ที่ดีได้มันจะไม่เหมือนเดิมเราเอาบทเรียนในอดีตนะมา พัฒนาตัวเองว่าอะไรที่เป็นข้อบกพร่องอะไรที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งเก่าเราจะไม่เป็นละไอ้เดิมความสัมพันธ์มันพังเพราะอะไรเราสามารถเอาเรื่องเก่ามาเป็นบทเรียนได้แต่ไม่ได้จมจ่อมอยู่กับมันนะเราจะสามารถมีความสัมพันธ์ใหม่ได้แต่เราต้องให้โอกาสตัวเองเราต้องให้อภัยตัวเองก่อนถ้าไม่พร้อมเดือนนี้ก็อย่าเพิ่งเปิดใจเราไปทำอะไรไปหาอะไรที่เรามีความสุขตื่นเต้นทำอ่ะหนึ่งไม้ในที่เนี้ยจะเป็นกิจกรรมจะเป็น outdoor จะเป็นอะไรที่เราสนใจกิจกรรมงานอดิเรกหรือจะมาเรียนอ่านไพ่ทาโร่อะไรเงี้ยก็ได้นะหรือเราออกไปเจอเพื่อนฝูงสังคมไปทำกิจกรรม extreme ทำงานใหม่หางานอดิเรกใหม่หางานเสริมใหม่อะไรเงี้ยทำแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นพอจิตใจมันโอเคแล้วเราค่อยสนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะคะ ถ้าวนเหมือนเดิมก็จะเป็นเหมือนเดิมนะบอกก่อนนะ ใครที่คนเก่าๆกลับมาดูดีๆว่ามันเป็นความรักหรือยังก็ต้องบอกว่าถ้าวนไปวนมามันจะยังเป็นอะไรที่ยังไม่ได้เป็นความรักแต่มันเป็นการขอโอกาสและถ้าเกิดขอโอกาสซ้ำซากแล้วไม่มีการแก้ไขอ่ะอยู่ที่เราค่ะว่าเราควรจะให้โอกาสเขาดีไหมหรือเราแบบเสียเวลาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะอันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกนะคะต่อมา Romance Angel ค่ะหนึ่งใบให้คนเกิดวันอาทิตย์นะ Energy ความรักในเดือนพฤษภาคมธีมมันจะเป็นยังไงบ้างมาไพ่บอกว่า separation มันเป็นจังหวะที่เราต้องเว้นระยะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนาะ separation มันคือความห่างแปลว่าถ้าเกิดเราโสดอยู่เออไม่พร้อมจะมีความรักจริงๆอ่ะเหมือนกับหลายๆคนที่บอกว่ายังไม่เปิดใจยังรู้สึกไม่โอเคนะ พักเรื่องความรักไว้ก่อนเลยค่ะ ตอนนี้การงานถามว่าดีไหมดี หาเงินได้ไหมหาเงินได้ เพราะฉะนั้นเราไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินก่อนเนอะความรักพักเลยค่ะ separation มันคือการแยก ถ้าเกิดใครมีคนคุยหรือมีแฟน มันก็จะมีเป็นช่วงของการห่างเหิน เนื่องจากปัญหาเรื่องการงาน ปัญหาเรื่องระยะทาง หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งหรือใดๆก็ตามเนอะเดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ค่อยเด่นสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็แล้วกันนะคะ